ดังนั้นพระศาสดา <coughs> เห็นว่า นันทะอยากจะลาสิกขา นะ อยากกลับไปสู่กามคุณห้าของมนุษย์ นะ ก็เลยพานันทะ ขึ้นไปดูกามอันเป็นทิพย์ อ่าบอกนันทะไปดู นางฟ้าชั้นดาวดึงส์ นะ ก็ไปเห็นนางฟ้าในชั้นดาวดึงส์โอ้โหสวยงามมากเป็นร้อยๆเลย บอกนันทะ ชอบไหมบอกชอบ นะ แล้วแฟนเก่าเธอที่เธอจะกลับไปหาเป็นยังไงเหมือนนางลิงถูกไฟลวก อืม ได้ผลละ อ่าได้ผลละ นะ เริ่มเห็นแฟนตัวเองเป็นนางลิงถูกไฟลวกแล้วนะ แล้วอยากได้นางฟ้าละ พระเจ้าก็เลยอ่ะเรารับประกันว่าถ้าเธออยู่ประพฤติพรหมจรรย์ต่อ เธอจะได้นางฟ้าทั้งหมดเนี่ยครองเอาไหม นันทาบอกเอา <laughs> ก็ตอบตกลงกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยพาลงมา นันทาก็ปรารภความเพียรต่อแต่ตั้งเป้าไว้ <laughs> ไม่ใช่นิพพานละ เอาละ นะกามคุณห้าอันเป็นทิพย์ฉันได้แน่นางลิงฉันไม่เอานะ ดังนั้นก็อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ต่อ <coughs> นะ เห็นไหมว่ามันมีสุขอย่างอื่นที่ปราณีตกว่ามาล่อ นะ คล้ายๆกัน ถ้าเราไม่เคยนั่งสมาธิ ได้ปิติได้สุขอันเกิดจากเนกขัมมะ เราจะไม่รู้ว่าเบาสบายเพราะสมาธิเป็นยังไง เนี่ย อารมณ์อย่างนั้นเราไม่เคยเจอเราก็ แล้วมันยังไงอ่ะนะอันนี้มันก็ดีแล้วนะอย่างนี้ ก็เลยจะหลีกออกไม่ได้ทั้งที่ก็พยายามเห็นโทษเห็นโทษเห็นโทษใช่เห็นโทษแล้วแต่ไม่เห็นอะไรที่ดีกว่า นะ